สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube นะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ การทำให้ลูกสงบ การทำให้ทารกที่ร้องไห้สงบภายใน 5 วินาทีนะคะ ทำยังไงนะคะ คือสืบเนื่องจากวันนั้นพี่กัลลงท่าอุ้ม 3 ท่าอุ้มในคลิปสั้นนะคะ แล้วปังมาก <laughs> คนเข้ามาคอมเมนต์หรือคนมาดูเยอะแล้วมีคุณพ่อเขาบอกโอ๊ยได้ผลด้วยนะพี่กัลอะไรอย่างนี้ วันนี้พี่กัลจะสรุปมาให้ว่า 5 ขั้นตอนในการทำให้ทารกที่กำลังร้องไห้สงบเนี่ย ภายใน 5 วินาทีเนี่ยมีอะไรบ้าง พร้อมกับท่าอุ้ม 5 ท่าอุ้มนะคะ เดี๋ยวจะอุ้มให้ดูเลยนะคะ ไม่ยาวเดี๋ยวช่วงท้ายตอบคำถาม ใครมีคำถามก็พิมพ์ให้พี่กัลไว้นะคะ 1 อุ้มลูกขึ้นมาถ้าลูกร้องไห้ อุ้มลูกขึ้นมานะคะ อุ้มขึ้นมาแล้วอุ้มท่าไหนบ้างพี่กัลมี 5 ท่านะคะ เดี๋ยวพี่กัลเปิดดูก่อนว่าจะเห็นไหม มี 5 ท่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ฟังไว้นะคะ แล้วดูไว้แล้วถ้าและใครใช้ท่าไหนได้ผลคอมเมนต์บอกพี่กัลนิดนึงก็ได้ค่ะ ว่าหนูเคยใช้ท่านั้นอะไรเนี่ยคุณแม่ที่ลูกโตแล้วนะท่านี้ลูกหนูชอบมากเลยเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะ จะได้แชร์ให้กับคุณแม่ที่เข้ามาหาข้อมูลนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกวันนึงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ว่าจะทำโพลเรื่องนี้นะคะ ลองไปใช้กันดูเนาะ อยากให้พี่กัลทำโพลเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกนะพี่กัลก็การทำโพลมันเป็นประโยชน์กับกลุ่มเราอะค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีข้อมูลแหละนะคะ เพราะว่าโพลพี่กัลแต่ละครั้งเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ให้การตอบรับดีมาก คนให้โหวตกันเป็นหมื่นคนนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ เยี่ยมมากเลย เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะ ถ้าอย่างเช่น บางอย่างแบบของใช้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอ่ะมาท่าอุ้มที่1ก่อน แทรกโฆษณาแทรกไป ท่าที่1ก็คือท่า basic นะคะท่า basic ที่เราอุ้มกันก็คือ ธรรมดาเลยนะคะ คือท่าธรรมดา นี่คือท่าอุ้มที่1ท่าอุ้มที่2ค่ะ ท่าอุ้มที่2นะคะ คือหนีบขาลูกไว้อย่างนี้ เหมือนท่าเครื่องบินท่าจรวดนะคะ เอียงคอออกนะคะ อย่างนี้ท่าที่2นะคะ ท่าที่3ท่าดีดกีตาร์ คือเด็กอาจจะตัวใหญ่กว่าตุ๊กตาพี่กัลนึกออกไหมเราต้องจับแบบนี้ ท่าที่3นะคะ เห็นไหมพี่กัลถอยนิดนึงท่าที่3ท่าที่3นะคะ <laughs> ขาน้องตุ๊กตาพี่กัลจะชี้นิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะท่าที่3นะคะ ท่าที่4หัวใจเรานะคะ เอาลูกหูลูกไปแนบไว้ที่หัวใจเราค่ะ และท่าที่5นะคะ ก็คือ ท่าอุ้มหันหน้าเข้าหาแม่โดยที่งอเข่าขึ้น อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นท่าอุ้ม5ท่านะคะ โดยทำไมท่าอุ้มแต่ละท่ามีเหตุผลนะท่าที่แนบหัวใจเด็ก ฟังเสียงหัวใจแม่มาตลอดตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์ เขาจะคุ้นชินกับเสียงตึบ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  เขาก็ได้ฟังเขาก็จะคุ้นเขาก็จะสงบนะคะ ท่าที่ หันหน้าออกแบบนี้นะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็ช่วยลดแขนเราจะช่วยดันที่ท้องลดเรื่องอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่ช่วยลดท้องอืดท้องเฟ้อคนที่ลูกเป็นโคลิกก็คือใช้ท่าเหล่านี้ได้นะและท่าที่ขางอแบบนี้ค่ะ หันหน้าเข้าหาเราเนี่ยอันนี้ก็ช่วยลด อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ แล้วก็ ทีนี้การอุ้มที่มันทำให้ลูกสงบเพราะว่าการอุ้มเด็กเขาอยู่ในท้องมาตั้ง9เดือน10เดือนเขาอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วการอุ้มก็เป็นเทคนิคหนึ่งแหละที่ทำให้สงบขั้นที่1อุ้มขึ้นมาขั้นที่2ทำเสียง ทำกันไหมพี่กันทำนะแล้วพี่ก็เห็นคุณแม่หลังคลอดหลายท่านทำด้วยและทำไมเสียง จึงได้ผล เสียง อย่างนี้คือเสียงคล้ายกับเสียง เลือดที่มันไหลผ่านสาย เส้นเลือดที่ในมดลูกสายสะดือแล้วมันดัง แบบนี้ค่ะและลูกซึ่งอยู่ในท้องอะค่ะเขาฟังมาตลอดเลยอะเขาก็เลยคุ้นชินเขาเลยสงบแต่ถ้าเกิดทำนานไปแล้วเหนื่อยก็เปิดเป็นเสียงแบบไวท์นอยหรือว่าเสียงสีขาวอะค่ะ ได้เป่าผมเสียงฝนตกเสียงพัดลมอย่างเงี้ยช่วยได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเพิ่งอุ้มขึ้นมาจะไปเปิดอะไรเงี้ยก็ไม่ทันแล้วต้องเอาให้สงบก่อนแล้วก็ เกาะเลยนะคะ3ค่ะ ทายถูกไหมว่า3คืออะไร <laughs> โยกตัว ทารกค่ะ ไม่ใช่อุ้มเฉยๆนะแม่ อุ้มเสร็จทำเสียงแล้วก็โยกตัว โยกมีหลาย step นะคะเราจะโยกอย่างนี้ นะคะหรือจะโยกโดย squat มีคนบอกว่า squat ได้ผล squat ได้ผลนะคะ ก็ได้โยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายขวานะคะ เริ่มจากเลเวลเบาๆก่อนนะคะอุ้มท่าไหนก็โยกได้หมดนะคะอุ้มท่านี้ก็โยก ได้นะคะโยกนะคะ step ที่3ขั้นที่3แล้วนะ ขั้นที่4ค่ะ ใช้จุกหลอกช่วยในเด็กที่1เดือนไปแล้วเนี่ยจุกหลอกสามารถใช้ได้เลยเด็ก1เดือนที่ดูดนมแม่ใช้จุกหลอกได้ส่วนเด็กที่ยังดูดเต้านมแม่ยังไม่แนะนำให้ใช้จุกหลอกในช่วง1เดือนแรกเดี๋ยวจะสับสนหัวนมแล้วก็ กรณีที่น้องดูดเต้านมแม่เป็นสิ่งที่ปลอบประโลม อาการร้องไห้ อาการเจ็บปวดได้ดีที่สุด มีงานวิจัยหลายวิจัยเลยนะคะ บอกเลยค่ะ เวลาที่เจาะเลือดหรือว่าลดความเครียดของเด็กเขาให้ดูดเต้านมแม่ค่ะ มีคนทำวิจัยเยอะเลยนะคะ ได้ผลจริงนะคะ กรณีที่ลูกแบบกินนมแล้วแน่นท้องมาก การดูดเต้านมแม่ แนะนำว่าให้ดูดข้างที่เกลี้ยงเต้าแล้วนะ ช่วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดนมแม่เต็มเต้าแล้วลูกเพิ่งดูดนมอิ่ม อาจจะไม่ให้ดูดเต้าให้ใช้จุกหลอกแทนนะคะ ขั้นที่5ค่ะ สบตา พอลูกเริ่มดูดจุกหลอกเริ่มดูดนมนะเริ่มสงบเราสบตาเขามองเข้าไปในตาเขา สบตาแล้วก็ ค่ะ ช่วยนะคะ อันนี้เป็น5ขั้นตอนลองไปทำกันดูแล้วมาคอมเมนต์บอกพี่กันบ้างนะคะ พี่กันก็โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครเข้ามาทีหลังก็กล่าวทักทายพี่กันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ อู้หัวใจเยอะมากเกือบถึง300แล้วอยากได้300เลยนะคะ ใครเข้ามาทีหลังก็ฟังย้อนหลังเอา พี่กันไม่ได้ลบไลค์นะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจค่ะ วันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ